สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณบทที่ 2 ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องความหมายของสารสนเทศ เรามาทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนรู้กันหัวข้ออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยแล้วนะคะ ใช่ค่ะ นักเรียนเรียนรู้กันเรื่องความหมายของข้อมูล แล้วนักเรียนยังจำกันได้หรือเปล่า ความหมายของข้อมูลคืออะไรคะ คุณครูให้เวลาคิด 5 วินาที ใช่ค่ะ ข้อมูลเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เป็นหลอดไฟ เป็นประตู ตู้เย็น ทุกๆอย่างเลยที่อยู่รอบตัวเรา โดยข้อมูลนะคะ จะผ่านอะไรเอ่ย ประสาทสัมผัสทั้ง 5 แล้วประสาทสัมผัสทั้ง 5 เนี่ย เรารับข้อมูลมาเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง อะไรเอ่ยนะที่เป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 คุณครูให้เวลาคิด 5 วินาทีนะคะ ถูกต้องค่ะ ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กายสัมผัส ตาก็ไว้อะไร ไว้ดู ดูสิ่งต่างว่ามีรูปลักษณ์ลักษณะเป็นอย่างไร หู ไว้ฟัง จมูก ได้กลิ่น ลิ้น รับข้อมูลทางรสชาติ กายสัมผัสก็สัมผัสสิ่งต่างๆว่ามันร้อนนะ มันเย็นนะ มันคม หรือว่ามันมน มันแข็ง มันนิ่มนะคะ ทบทวนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อในหัวข้อความหมายของสารสนเทศ สารสนเทศกับข้อมูลเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ เพียงแต่แตกต่างกันเพียงนิดเดียวก็คือ ความหมายของสารสนเทศเนี่ยนั่นก็คือ เป็นข้อมูลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยผ่านกระบวนการประมวลผลมาแล้ว นั่นก็คือเรียกว่าสารสนเทศนั่นเอง เหมือนข้อมูลมีทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นด้วยใช่ไหมคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างสารสนเทศที่นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยกัน ตัวอย่างที่1นะคะ นักเรียนออกไปซื้อขนมราคา 5 บาทจำนวน 2 ห่อ ราคารวม 10 บาทนะคะ ใน 5 บาทเนี่ยห่อละ 5 บาทเนี่ยก็คือข้อมูล 2 ห่อก็ยังเป็นข้อมูลค่ะ และว่าในราคารวม 10 บาทเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสารสนเทศ เรามาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรถึงราคารวมเนี่ยเป็นสารสนเทศ ราคารวม 10 บาทนะคะ คือสารสนเทศ เพราะว่าผ่านกระบวนการประมวลผลในการบวกค่าขนม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครูบอกว่าห่อขนมเนี่ยห่อละ 5 บาท แล้วนักเรียนเนี่ยซื้อไป 2 ห่อใช่ไหมคะ 5 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เป็น 10 บาทนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยราคาผ่านกระบวนการประมวลผลมาแล้ว ก็คือเป็นสารสนเทศนั่นเอง ในตัวอย่างที่ 2 นะคะ นักเรียนได้คะแนนรวมวิชาวิทยาการคำนวณ 79 คะแนน นักเรียนได้เกรด 3.5 ในคะแนนรวมนะคะ ก็ยังเป็นอะไรเอ่ย เพราะว่าครูบอกแค่คะแนนรวมใช่ไหมคะ ยังเป็นข้อมูลอยู่ แต่ว่ามันก็ยังกึ่งๆว่าเป็นสารสนเทศใช่ไหม แต่ว่าหลักๆเนี่ยครูก็ให้ต่อไปอีกว่า นักเรียนได้เกรด 3.5 ใน 3.5 เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสารสนเทศ เพราะว่าอะไรเราไปดูเหตุผลกันค่ะ นักเรียนได้เกรด 3.5 นะคะ ในเกรดวิชาวิทยาการคำนวณคือสารสนเทศ เพราะว่าผ่านอะไรคะ ผ่านกระบวนการตัดเกรดมานั่นเอง กระบวนการตัดเกรดนะคะ ก็คือจะเป็นการที่ดูคะแนนของนักเรียน แล้วก็ตัดออกมาว่าคะแนนของนักเรียนเนี่ยอยู่ที่เกณฑ์ไหน มีตั้งแต่เกรด 0 ก็คือสอบตกนะคะ น้อยกว่า 50 แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น 1 2 3 4 คุณครูยกตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยก็อาจจะดูออกว่าอันไหนเป็นข้อมูลหรืออันไหนเนี่ยเป็นสารสนเทศ การบ้านชิ้นที่ 8 นะคะ ให้นักเรียนแยกแยะข้อมูลและสารสนเทศ โดยระบุว่าข้อความที่กำหนดให้นั้นเป็นข้อมูลหรือสารสนเทศ มาดูรูปภาพใบงานกันนะคะ ใบงานทางซ้ายเนี่ยก็คือครูเนี่ยไม่สามารถแจกใบงานให้นักเรียนได้ เลยให้นักเรียนเขียนใบงานลงสมุดแบบทางด้านขวานะคะ โดยคุณครูจะมีข้อความนะคะ และให้นักเรียนเขียนว่าข้อความนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลหรือสารสนเทศ อย่างข้อที่ 1 ราคาสินค้า ราคาสินค้าเนี่ยยังไม่ผ่านกระบวนการประมวลผลมานะคะ ก็จะเป็นข้อมูล ราคารวมของสินค้าเนี่ยผ่านการประมวลผลมาแล้วก็คือบวกลบคูณหารอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นสารสนเทศ แล้วอีก3ข้อเนี่ยให้นักเรียนเติมนะคะว่าข้อความข้างหน้าเนี่ยเขาเป็น สารสนเทศหรือว่าข้อมูล นักเรียนอย่าลืมเขียนลงสมุดนะคะ เขียนวันที่แล้วก็ข้อความแล้วก็เท่ากับแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้นะเป็นข้อมูลหรือสารสนเทศ อีก3ข้อนะคะ อย่าลืมเขียนข้อ1แล้วก็ข้อ2ไปด้วยนะคะ ที่ครูเฉลยไว้ให้แล้ว และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการเรียนของวันนี้ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ